ผมก็ถามแค่นี้ผมจะมาถามแค่นี้ว่าเราควรหาทางออกไม่ให้ประชาชนฆ่ากันเองเพราะประชาชนออกมาเนี่ยคนที่ตายขึ้นสมมุติถ้ามีเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมาคนที่ตายคือใครประชาชนนักศึกษาทั้งนั้นใช่ไหมอนาคตอนาคตของชาติทั้งนั้น ทำไมพวกทำไมท่านที่จะแก้ไขทำไมไม่นำหน้าเลยล่ะเพราะกลัวอะไรหรือเปล่าใช่ไหมเราถามแค่นี้ขอบคุณครับ
ไม่ว่ามีการชุมนุมไหนที่ผมเห็นด้วยเป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยผมก็ไปปรากฏตัวก่อนหน้านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่พอตัวเองมีสถานะทางการเมืองนะครับการไปปรากฏตัวต่างๆก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะเกรงว่าจะไปทำให้จะเป็นโทษมากกว่าเป็นคุณกับการเคลื่อนไหวของนักศึกษานะครับก็ต้องก้ำกลืนฝืนทนกับการเสียดสีพอสมควรนะครับแต่เจตนาที่แท้จริงแล้วก็คืออยากให้การเคลื่อนไหวของนักศึกษาของคนรุ่นใหม่มันเติบโตและงอกงามด้วยตัวมันเองนะครับจะเป็นพลังที่เข้มแข็งกว่า